ครับตอนนี้สมาคมกู้ภัยสรรเพชรพิจิตร ร่วมกับ ชมรมศิษย์พ่อแก่ตะพันหินนะครับ แล้วก็หลายหน่วยงานนะครับ ตอนนี้ก็เราเอาข้าวกล่องปรุงสุกร้อนนะครับ แล้วก็มีส้มตำ มีก๋วยเตี๋ยวนะครับฝีมือของเจ๊ตายนะ แววหงนะครับ กำลังเอาข้าวเอาไปแจก นี้น้องเหนือนะครับ คือคอยนำทางบ่งบอก นำทางเราเอาข้าวของมาแจกนะครับ นะครับ อำเภอโพธิ์ทะเลนะครับน้ำท่วมหนักนะครับท่วมมานานนับเดือนนะครับ พี่น้องประชาชนถ้ามีเรือก็รอดตัวไปบ้านใครไม่มีเรือก็ลำบากหน่อยนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มี ผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุนะครับจะลำบากหน่อยนะครับ เอาน้ำเอาข้าวขนมมาแจกครับ ครับ อยู่กี่คนเอ่ย6 คนครับตอนนี้เราอยู่ที่หมู่สองตำบลบางลายนะครับดูระดับน้ำนะครับ เราเอาข้าวและขนมนะครับมาแจกให้เด็กๆนะครับผู้สูงอายุยังคงอยู่ในบ้านกันนะครับ ดูนะครับ เล่นน้ำกันเพลินเลยสองตอนนี้เราอยู่ที่หมู่2บางลายนะครับตำบลบางลายอำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตรนะครับ เอาขนมมาแจก นะครับ ข้าวกล่องครับ น้อยหยิบขนม ครับตอนนี้ เราเอาข้าว ลงพื้นที่ลงเรือมาแจกที่หมู่2บางลายนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคุณยาย100นะครับอายุ100นะครับ น้ำท่วมมานานนะครับก็คุณยายน่ารักจังเลย โอ้ตา